สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ อ่า yasothara มาอยู่ที่วัดหนองคูพัฒนานะคะมา ทำบุญกับหลวงพ่อนะคะแล้วก็มาถวายพัดลมมาร่วมอนุโมทนาถวายพัดลมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปที่ทำด้วย อ่าไม้นะคะไม้ เรียกว่าไม้ประดู่แล้วก็เป็นอุโบสถไม้ประดู่ทั้งหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะเพราะว่า อ่า เราอาจจะได้ถวาย ไม้ประดู่นะคะเพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นองค์พระปฏิมากรแห่งนี้ด้วยนะ ร่วมบุญร่วมกุศลนะคะ อืม พระอินทร์ ทรงช้างเอราวัณ นี่นะคะก็จะเป็นไม้ นะ โอ้ โหใหญ่มากเลย สูงใหญ่มากเลยทำด้วยไม้ทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่เป็นสร้างด้วยไม้ทั้งทั้งองค์นะคะ เห็นไหม ทำด้วยไม้ทั้งองค์นะคะ นี้เราก็มาดูว่าพอที่จะช่วย อะไรได้บ้างนะคะตามทุนทรัพย์ที่เรามีตามสติปัญญาที่เรามีนะคะเพราะการสร้างพระพุทธรูปไว้ในพระศาสนาเนี่ยถือว่ามีอานิสงส์ค่อนข้างเยอะนะคะ มีอานิสงส์ที่มากเลยนะคะ อ๋อ ข้าพเจ้าขอบูชาพระปฏิมากรอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะสรรสร้างขึ้นด้วยความเคารพความการบูชาการกราบไหว้และก็สร้างขึ้นด้วย ความศรัทธาเลื่อมใส ไม้ทุกที่ทุกทางได้มารวมอยู่ในที่ที่แห่งนี้นะคะ เห็นไหม ขออานุภาพแห่ง บุญกุศลวาสนาบารมี ก็จะนำส่งผลให้ข้าพเจ้าได้สามารถมาช่วย เหลือ แล้วก็มา ถวาย ต้นไม้ที่ข้าพเจ้าพอมีอยู่นี้ได้ด้วยเถิด แต่มารดาของข้าพเจ้าเขาก็ อยากได้เงินเนาะอยากมีเงินใช้เงินอะไรบ้าง ข้าพเจ้าจึงขออานุภาพแห่งบุญกุศล จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้พอมี ลาภมีผลมีโชคมีชัย พอที่จะได้ไปซื้อไม้ นะคะ มาร่วม ให้แม่ได้มาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ให้เป็นครอบครัวของเราที่ได้นำไม้มาร่วมสร้างพระปฏิมากรเอาไว้ในพระศาสนานะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้มีโชคมีลาภด้วยเถิด ถ้ามีข้าพเจ้าก็สามารถที่จะชำระให้กับคุณแม่ แล้วก็ได้นำไม้นั้นทุกชิ้นทุกส่วนให้มาร่วมสร้างบุญบารมีในการสร้างพระพุทธรูป พระปฏิมากรนี้ให้แล้วเสร็จให้สมบูรณ์ สาธุ สาธุ สาธุ